โอเคก็สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องโดคุตะซังนะ ที่ผม อยู่ในเกมที่ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะคือเกมนี้ผม เล็งอยากเล่นมานานแล้ว ก็มีโอกาสได้เล่นสักทีนะโอเค คือก็ผมจะไม่อธิบายอะไรมากเดี๋ยวเราไป เริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลา อุ้ยชิบหายแล้วลงผิดที่โอ้ยมันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว ยายเข้าไปแล้วจะรอตามาแรกไหมนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับอยู่บ้าน เฮ้ยไอ้นี่ใครวะเนี่ย อด เสียบอกใกล้ๆเลยนี่ว่ะ อุ้ยอุ้ยเฮีย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย โอ้ my god ลูกซอง ที่81เอาใหม่เอาใหม่ โอ้อะไรเนี่ย <laughs> เอ้ย ต้องฆ่าได้ต้องทำได้ ตอนนี้จะมีคนลงหรือเปล่า ไม่กอดอะไรเนี่ย โหดร้าย หุ้ย ต้องระวัง <laughs> ชิเมื่อกี้ทำได้แค่เจ็บอ่ะมันไม่ตายอุ้ยเยะ อย่าไปเตะอย่าไปเตะ อยู่ไหนวะ โอ้ย ตรงนั้น โห <laughs> ผมเองนะสาย ยิงต่ออ่ะอย่ายิงต่อดีถ้ายิงก็ต้องยิงให้ตายจังสั้น โอ้ยนู่น ดังนั้นถ้ายิงก็ต้องยิงให้ตายอย่ายิงตอดแต่เรายิงไม่โดน <laughs> พยายามเล่นช็อต สี่นิ้วให้ชำนาญ โอ้ไม่ทำไมต้อง
Hello.
อุ้ยเชี่ยอย่าล่วงดิ อุ้ย เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง โอ้โหคงไม่มีอะไรให้เราหรอกลงมา โอเค โดน อุ้ย เรียบร้อย ฮีโร่ฮีโร่ ไม่เผือกไม่ได้ ต้องตัดกำลังให้มันเข้ามา ไม่โดน โอ้นัดเดียวเลยเหรอ มันแตกต่างจากตามเมื่อกี้หลายขุมมากเลยอะ เกาะม่วง เกมนี้ก็ยังปานีเราอยู่นิดหน่อยนะ นี่จะเป็นจุดที่เรามา ลง แบนเดด ไม่ ต้องยึดไว้จนกว่าเราจะเคลื่อนที่ เก็บของไม่ดีเท่าไหร่ ต้องเช็คให้หมดฮะ ของชิ้นไหนใช้ได้ก็เก็บ ฮีโร่ฮีโร่ จะพูดกับว่าจะร้ายบ่อยๆทำไมเนี่ย <laughs> อย่าเก็บ เอามาคืนเลย โอ้ อย่าป้ายนะ คิดเองหรือเปล่าได้ยินเสียงซ้อน เสียงซ้อน นั่นนั่นนั่นน่ะ ต้องไปตัดกำลัง เซอร์ไพรส์เบช โอ้ย โอ้แม่เจ้า เล่นไอ้นี่กันเลยหรือ อีไต้ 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 อย่าไม่เตะ อย่าไม่เตะ อย่าไป อย่าไป จริงๆเราก็เรียกได้นะ แต่ไม่เอาอะ เล่นท้ายวงดีกว่า เอ้ย เรียบร้อย ไปไหน มันไปไหน เสีย เฮ้ยโอ้ยังจะมีอีก แย่ละแย่ละโดนหุ่นล้อมแน่แบบนี้ เคยตายเพราะโดนหุ่นล้อมหลายรอบมากนะฮะ มีประสบการณ์กับการโดนหุ่นล้อม <laughs> อย่าไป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  มันจะไม่ใช้มันเด็ดขาด จนกว่าจะท้ายวง เราจะกดขี่ข่มเหงพวกที่ไม่มีเครื่อง ออกจากที่นี่ก่อน เฮ้ยไม่มีของป้องกันตัวเลยอะ แย่แย่แบบนี้แย่แน่ เฮ้ย ที่ทำเนียบขาวมีเหรอ ตอนนี้เหลืออยู่56คนนะฮะเฮ้ยเกมตึงเอาเรื่องแล้วเนี่ยโอ้ โห โดน ตอนรีโหลดช้ามาก ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยไปเลยบุ่ม ยิงมาแล้วยิงมาแล้วยิงมาแล้วโอ้อีไต เอาล่วงแล้ว โอ้ยโดน <laughs> What a fluke นี้ เฮ้ยเฮ้ย มียิงมียิงเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว โดน ยิงกันอยู่ตรงไหนนี่นี่ เซ็ต <laughs> นิสัยเสียลาดเขา <laughs> ขอโทษ โคเมนาไซ โคเมนาไซ เดี๋ยว ไฮ มีอะไรโหโหเราไปกันดีกว่าอยู่นอกวงตอนนี้ มีเสียงหุ่นยนต์อยู่ทางนู้น มีเสียงบอทหรือหุ่นยนต์ ปืนเสียงปืน หุยโดนยิงโอ้ย ไม่ต้องเคลื่อนที่หรอกเจ อยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆดีแล้ว อยากได้โล่ใครก็ได้เอาโล่มาให้เราหน่อยไม่มีตัวไม่มีอะไรป้องกันตัว ไม่มีโอ้ my god ขอโล่พลิส โอ้ไม่แมวลูกซองตอนนี้ไม่จำเป็น ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้ว แบรนเดดช่วยหน่อยครับ กล่องม่วงดรอป
Hi.
หน้ามี หุยโล่ เยี่ยมยอด น้ำมันอ๋อมันไม่ใช่น้ำมันหนุนน้ำมัน airdrop ตรงนี้มันอะไรเนี่ย แย่เม็ดละ หุยหน้ามี
銃声が聞こえた。私と銃の腕を競う気？私と銃の腕を競う気？
ข้อดีของโล่ก็คือรับ damage ทั้งหมด
来ないで。
เฮ้ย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  ไม่อะ วิโล่เอามานี่เยี่ยมเยี่ยมโล่สีทองเสร็จชั้นละ คราวนี้ก็ลูกคาด ที่เหลือแค่เอาชีวิตรอด เรามีหุ่นยนต์ ไม่โดนอุ้ยโดน โล
ヘルメットさえなければ退場だったのに。完璧な一撃。銃声が聞こえた。
เรียบร้อย ไอ้ เอาโดนลัด น้อยแน่ หนีเหรอ เฮ้ย ฮะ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  อย่าไปอย่าไป ผมมองไม่เห็นอะนู่นนู่น เนียนกับฉากเนาะ
完璧な一撃。
อย่าไม่เตะ เอาไปแดก ถึกเกินไปแล้ว
もう戻ってこない。
แบนเดดแบนเดดช่วยหน่อย เราไม่ไหว แบบนี้แย่แน่โดนลุมมากๆ ทำไมถึงมันยิงเจ็บจังเพราะอย่างนี้นี่เอง รีโหลดกระสุนพร้อม ข้างหลังมีตัวหนึ่ง บีบมาแถวนี้เหรอ ถ้ามันไม่มีคนก็ต้องแปลกอะแถวเนี้ย เสียงยิงจากทางนู้น เสียงบอด เสียงบอดข้างล่าง โอ้ยชีดแม่มา อย่าไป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  อย่าขึ้นไปบนตึกสิวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ my god
銃声が聞こえた。
อุ้ยโชคดี damage มันเบา อะไรเรา
ヘルメットさえなければ大丈夫だったのに。
เอาดิอ้อ
ならやれる。このくらいの
วงบีบแล้วนะ
片手の一撃。
อย่าบินสิว่า เอาหาย ไอ้แย่เม็ดเอ้ย ไม่สวยเลยแบบนี้ไม่สวยจริงๆ เหลือกัน4 คน เย็ดเคหุ่นยนต์ทั้งนั้น ต้องตัดกำลัง แตกสักทีสิแตก ดูนั่น ตาม ตามตัดกำลัง มาหาแล้ว หายไปแล้ว หน้ามี โอ้ยหุ่นยนต์อีกแล้ว ไอ้แย่เม็ดเอ้ย เอา วิ่งก่อนวิ่งก่อน ไปแล้วเข้า ของนี้ไงถึงผมไม่ใช่ โอ้ my god แย่แน่ ตัวละครน้องแย่แล้ว ใช่ตอนนี้จะแย่จริงๆแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้า ไอ้ตัวข้างหน้าต้องหิวเลือด เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว อย่าไปอย่าไปอย่าไป ขอวงข้างหน้าเท่านั้นเหลือ2คนสุดท้าย มันจะอยู่ตรงไหนอะ ตรงไหน แย่เลย เอา <laughs> ทำไมจะชนะก็ชนะ <laughs> โอเคก็สำหรับ คลิปนี้นะก็ขอจบกันแค่เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวละถ้าเกิดมีโอกาสผมจะลองชวนเพื่อนๆมาเล่นดูนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับโอเค ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย